สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องชีวิตใหม่ไม่ธรรมดาของราชาปีศาจขี้เหงานะคะ บทส่งท้าย ทัศนศึกษาจบลง ความโกลาหลเริ่มต้น ในที่สุดในที่สุดของที่สุด หลังจากพวกอาร์มิเทอร์ผ่านเรื่องราวมากมาย การทัศนศึกษาก็จบลง และก็มาถึงเช้าวันกลับ เรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ มีผู้เสียชีวิตเป็นศูนย์แม้จะมีคนบาดเจ็บเล็กน้อยอยู่มาก แต่ทั้งหมดก็ได้รับการรักษาแล้ว อีกทั้งอาร์มิเทอร์ก็ซ่อมแซมอาคารที่พังไปด้วยมือตัวเอง ดังนั้นก็เลยไม่มีอะไรตกค้างอีก ปกติแล้วทัศนศึกษาน่าจะช่วยเยียวยาจิตใจสิครับ เหนื่อยไงไม่รู้เนอะ กลับไปอยากพักสบายๆจัง แต่ฉันสนุกออกนะ แต่ก็ไม่เอาอีกแล้วแหละ พวกคุณอีเลน่าคุยกันพลางเดินไปขึ้นรถม้า อาร์มิเทอร์ก็กำลังจะขึ้นเช่นกัน แต่ก่อนหน้านั้น เฮ้ อาร์ตคุง เมื่อกี้ได้ยินเสียงที่ไม่น่าจะได้ยินอีกแล้วขึ้นมา อาร์มิเทอร์ดอลิ้นโดยไม่รู้ตัว แล้วหันไปทางนั้น และที่ตรงนั้นก็มีใบหน้าที่ไม่อยากเห็นไปอีกสักพักอยู่เหนื่อยจัง แต่ว่าก็ดีแล้วที่มาทัน เวด้าอันฮาซานั่นเอง เธอดัดแปลงวิญญาณของตนเอง จนร่างสูญสลายไป กลับมายืนอยู่ตรงหน้ามิเทอร์อย่างสบายใจเฉิบ เหมือนกับว่าไม่เคยมีเรื่องนั้นเกิดขึ้น แต่ก็ไม่ได้น่าตกใจอะไรหรอก เพราะยายนี่ไม่มีทางตายกับเรื่องแค่นี้อยู่แล้ว เพราะถ้าเป็นแบบนั้นคงไม่ได้เป็นสีราชาสวรรค์แต่แรก ให้ตายสิ อึดอัดยิ่งกว่าแมลงร้ายที่ไหนเสียอีก ไม่นึกเลยว่าท่านบริวารในตำนานจะมาส่ง เกรงใจเหลือเกินครับฮ่าฮ่าฮ่าหน้าตาแบบนั้นเขาไม่เรียกเกรงใจนะ เวด้าหัวเราะมือกุมท้อง ไม่รู้ว่าขำอะไรนักหนา แต่ว่าเธอก็ปรับท่าทางใหม่ทันที นี่อาร์ตคุง เธอเชื่อในโชคชะตาไหม ไม่รู้สิครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันมีแนวคิดของความบังเอิญอยู่จริงนะครับหรอ ฉันเชื่อในโชคชะตานะ ดังนั้นคิดว่าอีกไม่นานต้องได้เจอเธออีกแน่ ถึงจะไม่รู้ว่าในลักษณะไหนก็เถอะ ใบหน้างดงามเยาว์วัยผุดรอยยิ้มหน้าขนลุก จากนั้นเวด้าก็เข้ามาใกล้ทางนี้ แล้วยืดตัวขึ้น ไม่ได้เล่นกับเธอมานาน สนุกมากเลยล่ะ ก่อนจะกระซิบที่หูของอาร์มิเทอร์แบบนี้ ไว้เจอกันใหม่นะ วาวคุง พูดทิ้งท้ายเอาไว้แบบนี้ แล้วยายนั่นก็วิ่งต่อแต่จากไป มองออกจริงๆเลยสินะ ไม่ไหวไม่ไหว มีเรื่องให้ปวดหัวเพิ่มอีกแล้ว เอาเถอะ ก็เป็นเรื่องที่อาร์มิเทอร์ควรแบกรับไว้นี่นะ ถึงจะไม่อยากยอมรับก็เถอะ แต่เรื่องคราวนี้ก็ทำให้ได้เพื่อนเพิ่มมาอีกคน ถือว่าหักลบกบหนี้กันไปแล้วกัน อาร์มิเทอร์นึกถึงโชคชะตาที่เวด้าพูดถึงพลางขึ้นไปบนรถม้า หลังกลับมายังเมืองหลวงได้1สัปดาห์ ความเหนื่อยล้าจากการเดินทางก็คลายลง พวกอาร์มิเทอร์ก็กลับมาเพลิดเพลินกับความสงบสุข แต่ถึงจะบอกว่าสงบสุขยายบ้าซิลฟี่อยู่ไหน คนบ้าก็ยังเป็นคนบ้าอยู่วันยังค่ำท่าทางแบบนั้นซิลฟี่คงไม่ได้กลับไปด้วยกันแง่เลย คุณก็อยู่กับมิสซิลฟี่ซะสิคะ เป็นลูกพี่เขานี่ ก็อยากทำแบบนั้นนะ แต่ไม่อยากปล่อยแมวขโมยไว้ อีลีน่ากับเจนนี่ปล่อยกระแสไฟใส่กันเปี้ยๆทางนี้ก็ไม่เปลี่ยนเลยเหมือนกัน หลังเลิกเรียน พวกอาร์มิเทอร์เดินออกจากอาคารเรียนใต้อาทิตย์อัสดง แล้วกลับห้องพักในพื้นที่โรงเรียน ระหว่างนั้นเอง สวัสดี พวกคุณคืออาร์มิเทอร์กับคุณหนูตระกูลบารอนสินะ กลางสวนของโรงเรียน คนที่ดูไม่เข้าพวกยืนอยู่ เขาสวมชุดเกราะทั้งตัว และบนอกก็มีตาของราชวงศ์ประทับอยู่ อัศวินใต้สังกัดองค์ราชินีหรือครับ ถูกต้องฝ่าบาททรงเรียกทั้งสองเข้าเฝ้า ช่วยมาที่ราชวังทันที พอได้ยินคำนี้อาร์มิเทอร์กับอีลิน่าก็มองหน้ากัน จะว่าไงดี ตั้งแต่มาที่นี่ พวกเราก็ไม่เคยเบื่อเลยเนอะครับ จนนานๆทีก็อยากมีเวลาว่างบ้าง พวกอาร์มิเทอร์ต่างฝ่ายต่างยักไหล่ จะไปเข้าเฝ้าเดี๋ยวนี้ครับรบกวนนำทางไปหน่อยได้ไหมครับรับทราบงั้นก็มาพร้อมกันเลยจากนั้นพวกอาร์มิเทอร์ก็ต้องเข้าไปพัวพันกับความวุ่นวายครั้งใหม่อีกจนได้เล่มที่ 5 บทที่ 57 อดีตราชาปีศาจกับฝันร้ายมีเสียงไม่พึงประสงค์ดังก้องอยู่ในหัวเสียงที่อยู่ตรงหน้าคือภาพของเมืองที่ไม่รู้จักมีอาคารแปลกตาตั้งเรียงรายบนสถานที่ซึ่งน่าจะเป็นถนนใหญ่ผู้คนมากมายมารวมตัวกันไม่รู้ทำไมใบหน้าของพวกเขาถึงเต็มไปด้วยจิตสังหารรุนแรงและความอาฆาตเบื้องหน้าสายตานั้นอีลิน่ายืนอยู่ด้วยท่าทางหวาดกลัวทุกคนเป็นอะไรไปไม่เข้าใจเลยว่าทำไมถึงได้กลายเป็นแบบนี้ชาวบ้านพากันพ่นคำผรุสวาทอย่างไม่ปราณีใส่เธอที่กำลังสั่นไปทั่วร่างหุบปากไอ้สัตว์ประหลาดที่ผ่านมาดันหลอกกันได้นะประหารต้องประหารชาวบ้านพากันตะโกนอย่างบ้าคลั่งขณะมองอีเลน่าด้วยดวงตาแดงก่ำและแล้วพวกเขาก็เคลื่อนไหวพร้อมกันมุ่งหน้าไปหาเด็กสาวไร้ทางสู้ที่ได้แต่หวาดกลัวอีเลน่าถูกล้อมมาไว้ทันทีและถูกชาวบ้านกระชากจนล้มสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดไอ้สัตว์ประหลาดฝูงชนที่บ้าคลั่งพากันเตะร่างของอีเลน่าที่ล้มอยู่บนพื้นเฮียหยุดนะใบหน้างดงามของเธอบิดเบี้ยวด้วยการใช้กำลังรุนแรงดังพายุกระดูกหักใบหน้าผิดรูปผิวขาวบริสุทธิ์ย้อมไปด้วยสีแดงของเลือดสดๆช่วยด้วยอีเลน่าที่กำลังจะตายเอื้อมมือมาทางนี้แต่ว่าก็คว้าไว้ไม่ได้ไม่อาจช่วยเหลือเธอได้ต่อให้อยากจะเอื้อมมือออกไปร่างกายก็ไม่ขยับต่อให้อยากจะเปล่งเสียงห้ามฝูงชนลำคอก็ไม่ขยับได้แต่เฝ้ามองเพื่อนถูกฆ่าอย่างเดียวเท่านั้นอาร์ตเสียงแผ่วเบาคล้ายคำควรนั่นเป็นเสียงสุดท้ายของอีเลน่าถ้าทำลายหัวก็คืนชีพไม่ได้สินะนางสัตว์ประหลาดชายคนหนึ่งถือค้อนใหญ่ทุบศีรษะของอีเลน่าอย่างไร้ปราณีใบหน้าของเธอที่บิดเบี้ยวน่าเกลียดเพราะการทุบตีกระจายออกพร้อมเสียงน่าสะพรึงอามิเธอร์หายใจเหมือนกับเวลาโผล่หน้าขึ้นจากผิวน้ำก่อนที่จะจมพร้อมกันนั้นร่างกายก็ลุกขึ้นมาเองอามิเธอร์หายใจปั่นป่วนซับเหงื่อบนหน้าผากเผลอพึมพำฝันหรอใช่ภาพทั้งหมดที่เห็นเมื่อกี้เป็นแค่ฝันร้ายเท่านั้นหลักฐานก็คือพอหันไปมองข้างกายทันทีก็เจอเข้ากับอีลีน่าที่นอนอยู่บนเตียงขนาด king size ใบหน้ายามหลับของเธอดูสงบเช่นเดียวกับจินนี่และซิลฟี่ที่นอนอยู่ข้างๆฉันเองแค่อาหารก็ทำได้หรอกน่าพอได้ยินเสียงละเมอน่าเอ็นดูอามิเธอร์ก็ค่อยเบาใจให้ตายสิจะล้อเล่นยังไงก็น่าจะมีขอบเขตบ้างอีท่าไหนถึงได้ฝันแบบนั้นกันนะเด็กน่ารักสุดยอดแบบนี้จะไปเจอเรื่องแบบนั้นได้ยังไงบางครั้งความฝันก็มีเรื่องราวประหลาดแต่ถึงอย่างนั้นมันก็น่าจะมีขอบเขตกันบ้างเฮ้อใกล้เช้าเกินกว่าจะนอนต่ออีกรอบแล้วสินะเริ่มได้ยินเสียงนกร้องจากนอกหน้าต่างอามิเธอร์ลงจากเตียงแล้วเดินไปยังหน้าต่างเปิดม่านออกดูเหมือนฟ้าจะใกล้สางพอดีดวงอาทิตย์เริ่มโผล่ให้เห็นที่อีกฟากของภูเขาซึ่งอยู่ห่างไกลออกไปวันนี้แหละขอให้เป็นวันคืนที่สงบสุขสักทีเถอะตอนที่พึมพำความรู้สึกเลวร้ายจากฝันเมื่อครู่ก็หายไปอามิเธอร์อ้าปากหาวแล้วยืดตัวบทที่ 58 อดีตราชาปีศาจกับหน้าที่องครักษ์เวลามักจะผ่านไปเร็วนับจากจบทัศนศึกษาและกลับมาถึงเมืองหลวงก็ผ่านไป1สัปดาห์แล้ว1สัปดาห์นี้สงบสุขอย่างแท้จริงวันเวลาผ่านไปอย่างเรียบง่ายราวกับความวุ่นวายก่อนหน้านี้เป็นเรื่องโกหกนับตั้งแต่อามิเธอร์มาเกิดใหม่ในยุคนี้ผ่านมาได้16ปีแล้วก็จริงแต่ไม่ได้ใช้เวลาสบายๆแบบนี้มานานแค่ไหนกันแล้วนะวันนี้ช่วงเวลาในโรงเรียนก็สงบสุขเช่นกันแต่ที่จริงแล้วยายบ้าซิลฟี่อยู่ไหน สองคนนี้ก็ยังอย่าโวยวายไม่เปลี่ยนนะในห้องเรียนหลังเลิกเรียนทุกคนต่างก็ล้าจากการเรียนบ้างก็ยืดตัวบ้างก็หากันอยู่แต่ซิลฟี่กลับถูกโอลิเวียคว้าผมสีแดงไล่ออกไปชักจะกลายเป็นภาพชินตาของห้องเราไปแล้วนะคะนั่นสิทีแรกก็ตกใจแต่ชักจะชินแล้วอีลีน่ากับจินนี่มองดูซิลฟี่ถูกพาตัวไปพลางไหวไหล่ระหว่างนั้นเองปะป๋าวันนี้ก็ตั้งใจเรียนทั้งวันเลยนะเด็กผู้หญิงสองคนกระโดดเข้ามาอยู่ข้างกายอามิเธอร์ลูบหัวหน่อยชมหน่อยชมหน่อยวันนี้ก็เหนื่อยหน่อยนะครับคุณดูมิคุณลามิทั้งสองคนคางอย่างมีความสุขด้วยสีหน้าเคลิบเคลิ้มถึงจะมีหน้าตาเป็นเด็กผู้หญิงน่ารักแต่ความจริงแล้วทั้งสองคือภูตซึ่งน่าจะสูญพันธุ์ไปเนิ่นนานแล้วพวกอามิเธอร์ได้พบกับพวกเธอพอเข้าไปเกี่ยวพันกับเรื่องบางอย่างในโรงเรียนเอาเถอะหลังจากผ่านโน่นนี่นั่นได้ก็ได้มาอยู่ในตอนนี้นี่แหละอย่างไรก็ตามทีแรกก็กังวลอยู่นะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่ทั้งสองคนดูจะคุ้นเคยกับโรงเรียนได้เป็นอย่างดีเลยนี่นาใช่ใช่ทัศนศึกษาสนุกจังตอนทำกิจกรรมกลุ่มที่แรกก็กังวลนะแต่ทั้งคามิล่าทั้งเวโรนิก้าก็ใจดีมากๆเลยคามิล่ากับเวโรนิก้าทั้งสองคนเป็นนักเรียนในห้องของพวกอามิเธอร์ต่างคนต่างก็มีประวัติซับซ้อนโอ้คุณเวโรนิก้าวันนี้จะกลับแล้วหรือครับเวโรนิก้าเด็กสาวผมทองกำลังจะออกจากห้องเรียนอามิเธอร์จึงเรียกเธอไว้ตั้งแต่ตอนนั้นมาก็สะสางเรื่องกับครอบครัวได้แล้วนะตั้งแต่วันนี้ไปเลยว่าจะกลับบ้านเร็วหน่อยโอ้เช่นนั้นก็ดีแล้วล่ะครับเฮ้อทั้งหมดก็เพราะคุณนั่นแหละสักวันจะใช้หนี้คืนให้แล้วกันนะอามิเธอร์เธอยิ้มอ่อนโยนแล้วออกจากห้องเรียนไปเธอผู้เป็นคุณหนูตระกูลดยุคกับครอบครัวมีเรื่องวุ่นวายกันนิดหน่อยแต่ดีแล้วล่ะที่ดูเหมือนจะคลี่คลายเป็นในทางดีขึ้น อาร์ตคุงโอ้มีอะไรหรอครับคุณคามิล่าเด็กสาวผมสีเงินคนนี้คือคามิล่าเธอเป็นทายาทของเทพมารเช่นเดียวกับอีเลนาเลือดที่ไหลอยู่ในกายนั้นส่วนใหญ่เป็นของเผ่ามารเธอที่ถูกขังเอาไว้ในหมู่บ้านหนึ่งได้อามิเธอร์กับอีเลนาช่วยออกมาจนได้มาอยู่ในตอนนี้มีเรื่องที่ไม่เข้าใจในบทเรียนเวทมนต์ของวันนี้นิดหน่อยนะช่วยสอนให้หน่อยได้ไหมครับได้เลยคุณอีเลนาคุณจินนี่คงต้องยืดเวลากลับบ้านออกไปหน่อยไม่เป็นไรใช่ไหมครับแน่นอนฉันก็จะช่วยสอนด้วยนะฉันก็ขอเข้าร่วมด้วยเพื่อเป็นการทบทวนดีกว่าค่ะลูมีด้วยลามีด้วยติวหนังสือกับทุกคนอย่างสนุกสนานเป็นช่วงเวลาที่พิเศษจริงๆถึงเวลาเลิกเรียนอย่างแท้จริงเสียงระฆังดังก้องในโรงเรียนเร่งให้พวกนักเรียนกลับบ้านขณะฟังเสียงอามิเธอร์ก็เดินอยู่ในส่วนของโรงเรียนพร้อมกับอิลีน่าและจินนี่ซิลฟี่ยังโดนโอลิเวียเทศนาอยู่ก็เลยไม่ได้อยู่ที่นี่พรุ่งนี้มีวิชาว่ายน้ำใช่ไหมเฮ้อเฮ้อจะทำให้อาร์ตคงตะลึงกับชุดว่ายน้ำของฉันเลยค่ะขณะคุยไร้สาระกันพวกอามิเธอร์ก็เดินทางกลับหอความสงบสุขอย่างแท้จริงช่วงเวลาอบอุ่นที่อยากให้มีอยู่ต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าดูเหมือนเจตจำนงอันยิ่งใหญ่จะไม่ยอมปล่อยอามิเธอร์ไปง่ายๆทันทีที่เห็นกองกำลังสวมเกราะเต็มยศอยู่ในส่วนของโรงเรียนสัมผัสที่6ของอามิเธอร์ก็ร้องเตือนว่าอันตรายมาเยือนแล้วและก็เป็นไปตามคาดพวกเขาเดินมาหาและพูดว่าท่านอามิเธอร์ท่านอีลีน่าดิสเตอร์ออนไบฝ่าบาทเรียกหาท่านทั้งสองช่วยมาที่วังหลวงด้วยไม่มีทางให้ปฏิเสธเลยจริงๆอามิเธอร์สังหรณ์ไม่ดีแต่ก็มุ่งหน้าไปยังเมืองหลวงกับอีลีน่าและก็ขอจบตอนที่88เพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน EP หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ